น้ำงวดๆนะครับ ตุ๋นนานๆนะครับ ผมว่ามันอร่อยมากเลย นี่ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมครัวช่างเปิ้ลนะครับ วันนี้ก็ได้วัตถุดิบมานะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ของแท้ของแท้เลยนะครับ แข้งดำ ตอนนี้ก็แยกอุปกรณ์แล้วนะครับ แยกอะไรแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเป็นต้มยำไก่บ้านนะครับ เดี๋ยวนี้อันนี้เป็นกระดูกนะครับ ที่เราเลาะมาเดี๋ยวจะต้มเป็นน้ำซุปนะครับ ไปชมกันเลย วันนี้ก็ดีใจนะครับ มีหม้อเป็นของตัวเองนะครับ น้ำเหนือน้ำเหนือนะครับ เป็นหม้อนะครับ เตาไฟฟ้านะครับ นี่ ไว้ต้มยำนะครับ สำหรับช่างเปิ้ลนะครับ ครัวช่างเปิ้ลเข้าครัวนะครับ ก็จัดมาหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เราใส่น้ำลงไปลิตรครึ่งนะครับ เราจะเคี่ยวกระดูกไก่กันนะครับ นี่ครับ กระดูกไก่ที่เราได้มา ที่เราเลาะออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเลย ใส่เกลือเข้าไปสักหนึ่งช้อนชานะครับ นี่ครับ สักสามหยดโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเลยนะครับ สักยี่สิบนาทีนะครับ เราจะตั้งนาฬิกาไว้เลยนะครับ เราก็ใส่คนอร์ไปหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็เปิดเตาใหม่นะครับ พอดีตุ๋นไว้นะครับ หม้อนี้เราตุ๋นไว้เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาต้มยำต่อกันเลยนะครับ ว่าเราจะ อันนี้คือกระดูกที่เราเลาะไว้นะครับ ที่เราได้ไก่บ้านมานะครับ ตุ๋นไว้นะครับ ตุ๋นให้ยุ่ย อ่า พอน้ำเดือดนะครับ ใส่เมื่อกี้ใส่คนอร์ไปแล้วนะครับ หนึ่งก้อน มะขามเปียก แล้วก็หอมใหญ่นะครับ ใส่ไปให้หวานนะครับ แล้วก็ใส่หอมทุบเข้าไปนะครับ หนึ่งหัว วันนี้จะเอารสชาติของไก่บ้านมานะครับ เราก็จะใส่เครื่องน้อยๆนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป อ่า พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ เครื่องไปนะครับ แล้วก็น้ำปลาซะหน่อย ใส่ลงไป มะนาวสักสองซี่ก่อนนะครับ ใส่ไปลองเชิงก่อน สามซี่เลยดีกว่า ลูกนึงจะได้คำนวณง่ายๆครับ รสชาติได้แล้วครับ เดี๋ยวตุ๋นไว้อีกสักสิบนาที น้ำได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่โหระพาผักชี นี่ ใส่ลงไปเลยที่เราเตรียมไว้ พริกหน่อย พริกขั่วหน่อย มีกะเพราผักชี ต้นหอมนะครับ แล้วก็โหระพานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้คือผัก นี่คือพริกขั่วนะครับ แล้วก็คนเข้ากันให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ฉลองหม้อใหม่นะครับ ปั้นเองมากับมือเลยนะครับ ให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งจะได้หอมๆนะครับเนี่ยครับทำง่ายๆนะครับต้มไก่บ้าน อันนี้เราจะเป็นเลาะเราทำทำเนื้อออกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงมันนะครับโครงไก่นะครับที่มันเหลืออยู่นะครับ เราก็มาต้มซุปนะครับแล้วก็ปนเนื้อไปหน่อยๆปนเครื่องในไปนะครับ น่าอร่อยนะครับนี่ ตุ๋นให้นุ่มนะครับแน่นอน น้ำงวดๆนะครับตุ๋นนานๆนะครับผมว่ามันอร่อยมากเลยนี่ครับ